ช่องละเมอ This is สปาร์ตัน
This is Sparta!
สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรนะครับเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เบาๆตรงนี้ให้ด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่หรือเรื่องราวอะไรฮอตๆร้อนๆแบบนี้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดนะครับและไปที่เรื่องราวของเราในวันนี้เลยครับงานเข้าเต็มๆครับผู้ว่าเตรียมสั่งเอาผิด2ข้อหานะครับหนุ่มนักรบสปาร์ตาครับโผล่5แยกปากเกร็ดนักรบสปาร์ตาโผล่5แยกปากเกร็ดมายังไงนะครับผมก็คือมีหนุ่มนิรนามรายนึงนะครับแต่งกายด้วยเกาะชุดนักรบสปาร์ตันนะครับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดติดสัญญาณไฟจราจรบริเวณ5แยกปากเกร็ดนะครับระหว่างที่รอติดสัญญาณอยู่นั่นเองนะครับนักรบสปาร์ตันคนดังกล่าวนะครับได้จอดรถจักรยานยนต์แล้วเดินมาบนทางม้าลายพร้อมชูอาวุธที่เป็นหอกเทียมนะครับผมแสดงสัญลักษณ์ไปมานะครับประมาณ30วินาทีนะครับหลังจากนั้นครับพอสัญญาณไฟเขียวก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางถนนท่าน้ำปากเกร็ดนะครับท่ามกลางความมึนงงของผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากนะครับผม จนคลิปนี้นะครับกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับว่าชายหนุ่มคนดังกล่าวเป็นใครด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตอนนี้นะครับได้กล่าวว่าบุคคลในภาพนะครับทำผิดกฎหมายจราจรในลักษณะก่อความเดือดร้อนรำคาญและไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับโดยยังไม่ทราบพฤติกรรมที่แน่ชัดว่ามาถ่ายรายการหรือโฆษณาอะไรเพราะไม่ได้ประสานขออนุญาตจากทางหน่วยงานในพื้นที่ถูกต้องซึ่งกำลังดำเนินการตรวจสอบชายหนุ่มในชุดดังกล่าวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายจราจรต่อไปนะครับผมแต่ถ้าเราได้ดูในคลิปนะครับเราก็จะรู้ว่าเขาคือ ก้องละเมอนั่นเองครับผม ดราม่าแล้วนะครับสำหรับช่องละเมอนะครับผมอ่ะเราลองไปดูช่องเขานะครับว่ามีผู้ติดตามอะไรยังไงครับโดยช่องละเมอนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามนะครับ 2.71 ล้านคนนะครับผมแล้วก็ชอบทำคลิปทดสอบสังคมคลิปแกล้งเพื่อนคลิปอะไรอย่างมากมายนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับในแฟนเพจของละเมอนะครับผม ได้มีคลิปนี้นะครับผมเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วนะครับบอกว่าออกกำลังกายนะครับเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วนะครับไปบุกเข้าไปดิสอิทสวนสมเด็จนะครับแล้วก็เป็นคลิปของกล้องนะครับวิ่งไปอย่างนี้ ชัดเจนนะ <laughs> นี่นะครับผมนี่ก็คือจากเพจของช่องละเมอนั่นเองนะครับผมในคลิปนะครับได้เป็นข่าวเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็คือจากเพจของข่าวสดนั่นเองนะครับผมนี่นะครับที่นี่ท่าแยกปากเกร็ดท่ามกลางอากาศร้อนวันที่ 22 เมษายนโซเชียลได้แชร์คลิปชายคนหนึ่งอายุประมาณ 30 ปีขี่มอเตอร์ไซค์สวมชุดนักรบกรีกโรมันโบราณจอดรถติดไฟแดงบริเวณ5แยกปากเกร็ดนะครับผม เราลองไปดูคอมเมนต์นะครับว่าคนในโซเชียลเขาเห็นคลิปนี้และเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมจริงในคลิปเนี่ยผมเห็นใน TikTok เยอะมากนะครับผมที่มาของข่าวออกข่าวแล้วค่ะขออนุญาตครับเขามีโอกาสจะหายหรือกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมครับหมอ คนที่ไปวิ่งเพื่อสุขภาพหรือไม่ใส่แมสนี่นะครับนักรบสปาร์ตัน โผปากเกร็ดแต่ทว่าครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็เตรียมตามตัวเพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับตอนนี้นะครับผม
ช่วยเล่าเหตุการณ์วันที่เราขี่ออกมาสมาแต่งชุดสปาร์ตัน
ครับก็วันนั้นครับก็พวกเราทำคลิปลง YouTube ครับผมซึ่งมีแบบ FC เนี่ยเรียกร้องอยากให้เราทำคลิปแบบเป็นสปาร์ตันออกไปขับรถออกไปตรงกลางสี่แยกให้หน่อยอะไรฮะผมก็ เลยแบบปรึกษากับเพื่อนว่าจะทำดีไหมก็เลยแบบโอเคมันคงแบบไม่เดือดร้อนเลยมากครับผมก็เลยใส่ชุดนี้เพื่อสร้างความตลกกับคนที่อยู่ในละแวกนั้นด้วยใช่ครับ แล้ว
แล้ว <coughs> อันนี้เรามีแรงจูงใจยังไงบ้างครับที่เราแต่งชุดนี้ออกมา
ก็เป็นชุดที่ FC เขาส่งมาให้เลยครับเป็นแบบว่าเขาอยากให้เราทำคลิปแนวนี้ครับแบบแนวสปาร์ตันออกไปข้างนอกให้เป็นชุดสปาร์ตันอย่างเดียวยังไงต้องเอาเป็นชุดสปาร์ตันก็เอา
เหมือนนักรบ
Request มาแล้วต้องเป็นชุดนี้
ใช่ใช่
ใช่เป็นชุดนักรบมันก็เลยเราคิดมันก็ดูกวนดีนะใส่ชุดนักรบไปอะไรเงี้ย
แบบการปลุกความฮึกเหิมให้กับคนอะไรเงี้ยแบบว่าคนที่เหนื่อยล้าแบบดูอะไรกำลังเคร่งเครียดอยู่หรือมาติดไฟแดงอะไรเงี้ยก็แบบ
ใช่ครับ
นี่เขาก็จะชวนแบบว่าเอ้ยออกสู้กันพวกเราต้องออกไปตรงนู้นตรงนี้
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับที่เลือกเป็นไฟแดงเพราะว่ามันจะเป็นแบบ location ที่แบบว่าคนที่ก็ต้องขับรถไม่ไปตรงไปก็ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพราะฉะนั้นที่ผมอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่าเหมือนแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อ่ะ
สี่แยก
เขาแบบเขาจะแบบเหมือนเป็นแบบ
ออกเป็น feel เหมือน
เหมือนเป็นกองทัพ
feel เป็น
กองทัพอะไรเงี้ย
feel เหมือนกองทัพแล้วจะขับรถไปข้างหน้าเขาก็ต้องตามเราไปใช่ใช่ครับ
ใช่ครับผมแบบนี้มันเป็นผู้นำทัพอะไรเงี้ยไป
ประมาณว่า ใช่เป็นผู้นำทัพแบบมโน แบบเป็นมโนครับ
อืมเป็นมโน
ใช่
พอไฟเขียวยังไงทุกคนก็ต้องขับไป
เออ
ใช่ใช่ครับ
ออกไปไปรบกันอะไรเงี้ย
ไปรบกัน
คนก็จะตาม
แล้วอันนี้เราเบื้องต้นเนี่ยเราได้มีการขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่หรือยังครับ
เราไม่ได้ทำการอนุญาตขออนุญาตเจ้าหน้าที่ครับก็เลยก็ต้องยอมรับผิดตรงที่เราไม่ได้ขออนุญาตครับก็เลย โดนเจ้าหน้าที่เขา เรียกไปสามข้อหาปรับสามข้อหาครับผมก็มี
ปรับสามข้อหา ไม่สวมหมวกกันน็อก
ไม่สวมหมวกกันน็อกครับผมแล้วก็พก
ก่อความวุ่นวาย
ของวายแล้วก็พกพาอาวุธใช่ครับเราเป็นอาวุธเทียม
พกอาวุธ เทียม ครับ
ก็
แล้วแต่เริ่มแต่งชุดนี้ออกมาจากที่ไหน
เริ่มออกมาตั้งแต่ ซอยศรีสมานใช่ครับ
ซอย 4ครับ
จากแยกศรีสมัยเราไปไหนต่อครับ
ก็พอจบแยกศรีสมานเสร็จปุ๊บก็ตรงไปที่ห้าแยกปากเกร็ดครับที่เป็นข่าวครับตามในวิดีโอเลย
ที่มีคนแอบถ่ายไว้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับตามวิดีโอเลยใช่ครับ
แล้วก็ไปต่อที่ปากเกร็ดแล้วก็จบแถวตลาดปากเกร็ดครับ
<laughs> ใช่ครับ
เลยเข้าไปถึงตลาดปากเกร็ดข้างในเลย
ใช่ใช่ครับผม
ใช่จบแค่ตลาดปากเกร็ด
แล้วพอจากนั้นเสร็จเราก็เปลี่ยนชุดออกมาไหมหรือว่าขับชุดนี้ออกมาเลย
ขับชุดนี้กลับบ้านเลยปะน่าจะขับชุดนี้กลับเลย
ว่า กับชุดนี้ครับเพราะว่าไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนขับชุดนี้กลับบ้านเลย เขาก็เห็นเขาก็มองกันก็ประหลาดใจตกลงเป็นคนบ้าหรือสติไม่ดีอะบางคนก็หัวเราะ
ที่เราทำเนี่ยรู้ไหมว่าผิดกฎหมาย
อัน
ไม่
ไม่ตอนแรกคือแบบเราไม่ได้ขออนุญาตคือแบบมัน รู้ครับรู้ว่ามันผิดกฎหมายครับผม เขารู้ว่าน่าผิดกฎหมายแล้วก็ คือมันไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเลยนะครับใช่ทำไปไม่ได้สวมหมวกกันน็อก ก็เลยต้องยอมรับผิดตรงข้อหานี้ครับเพราะว่าพวกเรา
ซึ่งเรายอมรับนะครับว่าเราผิด
ผิดครับยอมเราผิดครับแล้วก็ จะทำอะไรก็ต้องคิดให้มันดีกว่านี้ครับ
โอเคมีอะไรอยากจะฝากบอกสังคมไหม
ครับ ครับก็
อยากจะบอกคนที่ใช้รถใช้ถนนขอโทษอะไรเขาไหม
ครับก็อยากจะขอโทษคนที่ใช้ถนนตรงนั้นครับก็พวกเราจะทำอะไรก็จะคิดไตร่ตรองให้มันมากกว่านี้ใช่ครับแล้วก็อยากให้เห็นคนไทยยิ้มได้ตลก
ฝากช่องละเมอด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ก็ต้องรอติดตามว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ และคุณนะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องราวนี้ครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วย และพบกันใหม่นะครับกับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ ไป This is Spartan เย้ <laughs>